สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่เราพูดถึงเรื่องกฎ Financial Fair Play น่าจะมีหลายท่านคิดถึงเคสของ สาม สโมสรอย่าง ปารีส แซงต์แชร์กแมง แมนเชสเตอร์ ซิตี้ และบาร์เซโลนา ซึ่งน่าสนใจทั้งหมดครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง สาม ประเด็นนั้นกัน ไม่กี่ปีที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ ซิตี้ โดนแฮกเกอร์เอาข้อมูลเรื่องการใช้เงินของพวกเขามาเปิดโปง เรื่องก็คือ แมนซิตี้ ถูกจับได้ว่าเจ้าของสโมสรพวกเขาใช้เงินของตัวเองอัดฉีดเข้าไปในระบบ เงินก้อนนั้นเข้ามาในรูปแบบของสปอนเซอร์สัญชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์บ้านเดียวกับเจ้าของทีม แถมยังแจ้งมูลค่ารายได้สปอนเซอร์เจ้าดังกล่าวเกินจริง โดยระบุว่าสปอนเซอร์จ่ายส่วนหนึ่งที่เหลือเจ้าของทีมรับผิดชอบเอง พูดง่ายๆก็คือพวกเขาย้ายเงินของตัวเองจากกระเป๋าซ้ายไปไว้กระเป๋าขวา ซึ่งนั่นถือเป็นการจงใจทำผิดกฎอย่างชัดเจน สิ่งที่ยูฟ่าทำกับแมนซิตี้ในตอนแรกคือการจะสั่งแบนไม่ให้เข้าแข่งในฟุตบอลยุโรป สอง ปี และปรับเงิน สามสิบ ล้านยูโร ทว่าสุดท้ายพวกเขารอดโทษแบนและต้องจ่ายค่าปรับเพียง สิบ ล้านยูโรเท่านั้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะหลักฐานที่นำมาเปิดเผยได้มาอย่างไม่ถูกต้อง คราวนี้ลองดูเรื่องของลิโอเนลเมสซี่ ทำไมเปแอสเชใช้เงินจ่ายค่าเหนื่อยจนล้นทีมอยู่แล้ว ยังสามารถเซ็นสัญญาเมสซี่พร้อมค่าเหนื่อยอีกปีละ สามสิบ ล้านยูโรได้อยู่ เรื่องเป็นแบบนี้ครับ ยูฟ่าเขาได้ยกเลิกกฎการใช้ เอฟ เอฟ พี ชั่วคราว หลังจากเหตุการณ์โรคระบาดในโควิด สิบเก้า หลายสโมสรขาดรายได้ไปเยอะมาก หากอิงตามกฎ เอฟ เอฟ พี อยู่ คงไม่มีทีมไหนสามารถจ่ายเงินซื้อนักเตะใหม่ได้เลย ดังนั้นการปลดล็อกชั่วคราวจึงถูกบังคับใช้ขึ้น เมื่อไม่มี เอฟ เอฟ พี เปแอสเชก็สามารถฉวยโอกาสทำทีมให้แข็งแกร่งขึ้น เมื่ออนุญาตให้ใช้เงิน พวกเขาก็ใช้ได้เต็มที่ ดังนั้นประธานสโมสรอย่าง นัสเซอร์ อัลเคไลฟี จึงยืนยันด้วยตัวเอง หลังปิดดีลเมสซี่ว่า เราเชื่อมั่นและเคารพ เอฟ เอฟ พี เสมอ ถ้าคุณพิจารณาดีๆ เราเซ็นสัญญา สี่ ผู้เล่นที่ดีที่สุดในตลาดรอบนี้แบบฟรีๆทั้งสิ้น เปแอสเชก็เป็นเหมือนกับหลายทีมที่ขาดทุนฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เปแอสเชจ่ายค่าจ้างนักเตะรวมกันทั้งทีมอยู่ที่ สี่ร้อยสิบสี่ ล้านยูโร เมื่อคำนวณรายรับเท่ากับว่าพวกเขาขาดทุนไป หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านยูโร อย่างไรก็ตามครับ ปีงบประมาณ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด และปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เปแอสเชได้กำไรอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ล้านยูโร ซึ่งพวกเขาก็สามารถเอากำไรก้อนนั้นมาช่วยหักลบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ เพราะการเข้ามาของจารุจิ ดอนนารุมมา เซคิโอ รามอส จอร์จินิโอ ไวนาดุม อัชราฟ ฮาคิมี และเมสซี่นั้น แม้ทำให้ทีมต้องจ่ายค่าเหนื่อยเพิ่มอีกราวๆ หกสิบสาม ล้านยูโรต่อปี แต่พวกเขาแทบไม่ต้องจ่ายเงินค่าซื้อตัวสำหรับนักเตะเหล่านี้เลย โดยเป็นการเซ็นฟรีแบบไม่มีค่าตัวถึง สี่ คน แม้ในส่วนของฮาคิมีจะไม่ได้เซ็นฟรี และมีค่าตัว หกสิบ ล้านยูโร แต่ทีมงานของเปแอสเชก็ตกลงดีลนี้ให้เป็นการผ่อนจ่าย โดยพวกเขาจะจ่ายเงินให้กับอินเตอร์มิลานปีละ สิบสอง ล้านยูโร เมื่อเอามารวมกันทั้งหมดเท่ากับว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปแอสเชใช้เงินไป เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรสำหรับนักเตะเกรดหัวแถวทั้ง ห้า คน หากเอาไปหักลบกับกำไร เปแอสเชไม่ได้ขาดทุนมากมายอย่างที่ใครคิด และพวกเขายังไม่ผิดกฎ เอฟ เอฟ พี ด้วย นอกจากนี้พวกเขายังได้เงินจำนวนมากที่พร้อมฉีดเข้าสู่ระบบการซื้อขายนักเตะโดยตรง จากสำนักงานการท่องเที่ยวกาตาร์ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับกาตาร์สปอร์ตส์อินเวสเมนต์ ซึ่งเป็นกลุ่มทุนที่เป็นเจ้าของทีม รวมไปถึง แอคคอร์ เครือโรงแรมระดับ ห้า ดาว ที่เข้ามาเป็นสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อ และจ่ายเงินให้เปแอสเชถึง ห้าสิบสอง ล้านยูโรต่อปี นอกจากนี้ครับ เปแอสเชยังมีพันธมิตรอย่าง ไนกี้ และจอร์แดน ที่สามารถทำเงินให้พวกเขาได้อีกปีละ แปดสิบ ล้านยูโร และสัญญาที่ทั้งสองฝ่ายตกลงกันไว้ก็คือ สิบ ปี นั่นคือเหตุผลว่าทำไม เปแอสเชจึงสามารถกล้าบอกว่าพวกเขาไม่กลัวเรื่องผิดกฎ เอฟ เอฟ พี ในเมื่อเปแอสเชรอดทำไมบาร์เซโลนาที่เป็นสโมสรที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ถึงไม่สามารถเก็บเมสซี่เอาไว้ได้ล่ะ สั้นๆก็คือ ลาลิกาสเปนมีกฎควบคุมการเงินของพวกเขาเอง ลาลิก้าได้ก่อตั้งแผนกนี้ขึ้นมาโดยเฉพาะครับ โดยให้นักวิเคราะห์ทางการเงินเข้าไปตรวจสอบรายรับและรายจ่ายของทีมในลาลิก้าและลีกเซกุนด้าอย่างละเอียดยิบ ในส่วนของค่าจ้างรวมทั้งปีของสโมสร หลักการทำงานก็คล้ายๆกับ เอฟ เอฟ พี คือห้ามใช้เงินมากกว่าที่หามาได้ แต่วิธีลงโทษต่างกันชัดเจน หากสโมสรไหนทำผิดกฎ มีค่าเหนื่อยรวมของนักเตะเกินรายรับ ทีมนั้นก็จะลงทะเบียนนักเตะใหม่เพื่อใช้แข่งขันไม่ได้ครับ แล้วทำไมบาร์เซโลนาจึงไม่สามารถหาเงินส่วนอื่นไปโปะรายจ่ายส่วนนี้ ง่ายๆ พวกเขาบริหารงานอย่างเละเทะมานาน บาร์เซโลนามีหนี้สิน หนึ่งจุดสาม พันล้านยูโร และเมื่อมีการเลือกตั้งบอร์ดบริหารใหม่ พวกเขาก็กู้เงินมาเพิ่มอีก ห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านยูโร ดังนั้นครับ บาร์เซโลนาจะเล่นซิกแซกแบบที่เปแอสเชหรือแมนซิตี้ทำไม่ได้ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ บาร์เซโลนาต้องจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปี ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แม้จะตัดนักเตะอย่างลุยส์ ซัวเรส อาร์ตูโร วิดาล และอีวาน รากิติช ออกไปแล้ว ก็ยังมีรายจ่ายอีก สามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านยูโร หากบาร์เซโลนาจะสามารถส่งชื่อนักเตะเพื่อใช้งานในลาลิก้าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ พวกเขาจะต้องลดค่าเหนื่อยรวมต่อปีลงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโร พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่ครับที่จะเก็บเมสซี่ไว้ด้วยการพยายามไม่คิดค่าตัว และปล่อยนักเตะส่วนเกินอย่างมิราเรมปานิชและซามูเอลอุมติตี้ออกไปแบบฟรีๆ นอกจากนี้พวกเขายังพยายามขายนักเตะอย่างอุสมันเดมเบเล่หรือมาร์ตินเบรดเวตเพื่อสร้างส่วนต่างเพียงเล็กน้อยให้เพิ่มขึ้นก็ยังดี แต่พวกเขายังระบายใครออกไปไม่ได้เลย ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ